สวัสดีค่ะ ก็ห่างหายกันไปสักพักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เจ้าของช่องก็คือ ยุ่งมากนะคะ งานประจำคืองานเยอะมาก ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ในการทำจิตใจให้มันแบบโล่งๆ แล้วก็มานั่งดูไพ่อะนะคะ บางทีแบบมีความรู้สึกว่าอยากดูไพ่แต่ว่า พอจะมานั่งดูเนี่ย มันเหมือนแบบ จิตใจมันยังไม่ค่อยปลอดโปร่งนะคะ ก็เลยยังไม่ดูดีกว่า แล้วก็คิดว่าวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากจะเปิดไพ่นะคะ ให้เพื่อนๆ มาเช็คพลังงานกัน โอเค สำหรับ คลิปนี้นะคะ จะเป็น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า งวดนี้ คุณจะถูกหวยหรือไม่นะคะ งวดนี้คุณจะถูกหวยหรือไม่ ทั้งสลากกินแบ่งนะคะ แล้วก็ทั้งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆ ภายใน วันนี้ไปจนถึง วันที่ เอ่อ วันที่หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ คุณจะ ถูกรางวัลถูกหวยหรือไม่นะคะ เรามาดูกัน เราจะเปิดทั้งหมดสามกองนะคะ ก็สับน่าจะละเอียดแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะ ได้ไพ่มาแล้วสามกอง เราจะยังไม่เปิดนะคะว่าใต้นี้นะคะเป็น เป็นหน้าไพ่อะไรนะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกไว้ก่อนเลย นี่จะเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ เอาล่ะ เลือกกันก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ทาโร่นะคะ เปิดไพ่ทาโร่นะคะ เพื่อให้ไพ่นะคะบอกว่าคุณจะถูกหวยใช่หรือไม่นะคะ จะเปิดแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะเลื่อนขึ้นมาก่อน โอเค เราจะเลือกหนึ่งไพ่ เราจะเลือกไพ่หนึ่งใบให้กับแต่ละกองนะคะ ไพ่แต่ละกองนี้ที่ทุกคนนะคะได้เลือกไว้แล้วก่อนหน้า เราจะทำการเลือกไพ่ทาโร่นะคะขึ้นมาเรียบร้อย โอเค ได้เวลานะคะ เปิดไพ่กัน เปิดเฟรมหรือไม่ ดูก่อน ประมาณนี้ เหมือนว่ากล้องมันใกล้ไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร อยู่ในเฟรมอยู่ โอเค เรามาดูกองแรกกันค่ะ กองแรกนะคะ กองที่หนึ่งที่ทุกคนเลือก เปิดแล้วนะคะ Self Love รักตัวเองนะคะ คุณได้ไพ่ที่ขึ้นว่า Self Love จากพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เรามองว่านะคะ ช่วงนี้ คุณอาจจะอยู่ในโหมดที่แบบว่า เอ่อ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ รักตัวเอง มีความสุข อืม มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบของไพ่ทาโร่ค่ะว่าพลังงานเนี่ยของไพ่ทาโร่จะตอบว่าใช่หรือไม่นะคะ โอ้ The Empress ขึ้นมาเป็นพลังงานของผู้หญิงนะคะ The Empress เนี่ยมันเป็นพลังงานแบบพลังงานแม่ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ของเนี่ยมันพลังงานคล้ายๆกันเลยอะ Self Love แล้วก็ The Empress เนี่ย ก็คือไพ่ขึ้นมาว่าใช่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัล ไม่แน่นะคะว่าบางทีเนี่ยคนที่จะนำพาโชคลาภมาให้คุณเนี่ยจะเป็นผู้หญิง และถ้าเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็อาจจะยิ่งมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มี มีโชคลาภกับตัวคุณด้วยเช่นกัน อืม อาจจะ คุณอาจจะได้โชคจากผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ ก็เป็นได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สอง Good News โอ้โห สองกองผ่านไปนะคะ กองที่สองก็เปิดมาเป็นเบอร์สวยเลย เออ ไม่ใช่เป็นหน้าไพ่คำพูดที่ดีเลยนะคะ เบอร์สวย แต่ว่าเบอร์คือเรียงกันเลยนะ สี่สาม อันนี้ สี่สอง งงมาก ประหลาดใจยิ่งนัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า อ่ะ เดี๋ยวพูดถึงไพ่ใบนี้ก่อน Good News นะคะ ข่าวดี เป็นไปได้ว่าคุณนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย มีข่าวดีเกิดขึ้น หรือว่ามีสิ่งที่คุณหวังไว้ สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย อาจจะมาหาคุณ มาแล้วก็เป็นได้ หรือกำลังจะมาก็เป็นได้นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังจะรออะไรอยู่ รอข่าวดีอะไรอยู่นะคะ ก็เรามองว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้รับ ต่อไปเรามาดูว่าไพ่ทาโร่จะตอบว่างวดนี้นะคะ คุณจะถูกรางวัลหรือไม่ Queen of Cups เป็นพลังงานผู้หญิงอีกแล้วค่ะทุกคน Queen of Cups ใช่นะคะ Yes สองใบเลย Yes นี่ก็ Yes นะคะ คือ Queen of Cups เนี่ยมันเป็นพลังงานจริงๆมันคล้ายๆกับ The Empress แต่ Queen of Cups เนี่ยจะมีความ ก็คือ Queen of Cups เนี่ยจะมีความเป็นแม่เหมือนกันนะคะ เหมือน The Empress แต่ว่าจะเป็นในแง่ของความรู้สึกมากกว่า ก็คือจะเป็นสื่อถึงคนที่อ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดี เข้าใจอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ อืม ไม่แน่ว่าถ้าไพ่ขึ้นมาใน ในหัวข้อนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณจะได้โชคลาภนะคะ จากผู้หญิงนะคะ จาก เอ่อ คนที่เป็นหญิงสาวนะคะ คนที่เอาใจใส่ คนที่ แคร์คนอื่นอยู่เป็นประจำนะคะ ถ้าคนมีคนรอบตัวที่มี feeling ประมาณนี้ก็นะคะ ก็เป็นไปได้ แล้วก็ มันยังพูดถึงเรื่อง sense อีกด้วยนะคะ ประมาณว่าคุณสามารถที่จะทำตาม เซนส์สัญชาตญาณของคุณ ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าไพ่นะคะ ขึ้นมาสอดคล้องกันพอสมควรเลยนะคะ ก็สำหรับคนกองนี้นะคะ เรามองว่าไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ทั้งการเสี่ยงดวงทั้งชีวิตในตอนนี้นะคะ ต่อไป มาดูใบที่สามกันค่ะ Accident อันนี้หลุดธีมมากเลยนะคะ หลุดธีมกว่าเพื่อนเลยนะคะ ได้ใบที่สิบหกนะคะ Accident อุบัติเหตุ ช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับคุณหรือเปล่าคะ หรือว่าคุณอาจจะเกือบ เกือบเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะคะ ขอให้มี เอ่อ สติสมาธิในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ พยายามรอบคอบนะคะ อย่าประมาท เคยมาดูว่าไพ่ทาโร่นะคะ จะบอกว่าใช่หรือไม่นะคะ งวดนี้คุณจะถูกรางวัลใช่หรือไม่ Five of Cups No นะคะ ทุกคนคะ คือไพ่ขึ้นมาพลังงานตรงกันมาก No ค่ะ ไพ่พูดถึงความผิดหวัง การอยู่กับความผิดหวังนะคะ sadness การอยู่กับสิ่งที่มันสูญเสียไปนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงดวง เรามองว่ามันก็ ก็เสี่ยงได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ควรที่จะทุ่มเยอะหรือว่าหวังเยอะนะคะ เพราะคิดว่าเป็นการ เสี่ยงดวงแบบขำๆแบบผ่อนคลายได้นะคะ แต่ว่าอย่า อย่าไปแบบ อืม หวังกับมันมากนะคะ เพราะว่ายิ่งหวังมากเนี่ย ยิ่งเจ็บมากนะคะ โอเค ก็นะคะ ประมาณนี้สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ พลังงานนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าเป็นการดูแบบสนุกสนุกนะคะ มาแชร์ เอ่อ พลังงานกันมา ถ้าคิดว่าใช่ ก็ อาจจะรับฟังไว้นะคะ เป็น เอ่อ แนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะ ขอให้ เอ่อ ทุกอย่างนะคะ เป็นไปตามที่คุณตั้งใจคุณหวังไว้ แล้ว กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ